มาแพ็คน้อง RX 9070 XT กันเถอะ ใบนี้สุขภาพดีมาก รับชมผล test ได้บนช่อง YouTube Gling-Computer แล้วสภาพภายนอกก็สวยมาก ตอน test ผมประทับใจเลยนะครับใบนี้ นี่ งามงาม ถูยังลบให้ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่มาดูช่อง YouTube ด้วย ขอบคุณมากเลย ก่อนใส่เข้าไปในเครื่องก็ถูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ยิ่งถูก็ยิ่งสะอาดนะเนี่ยตรงนี้เลื่อนได้นะ มันจะมีไฟขึ้นมาตรงนี้ครับ ถ้าเลื่อนตรงนี้ก็จะเป็นไฟขึ้นมาตรงตัวอักษรกิกะไบต์พินทองครับ นี่ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดี 16 กิกนะ ใบนี้ งามเลยอ่ะ เดี๋ยวหาอะไรปิดจุกไปดีกว่า เป็น Display 2 HDMI 2 เดี๋ยวดูกันมีไหม HDMI ใช่ไหม แล้วก็ HDMI 2 แล้วก็เป็น DisplayPort 2 อันนี้ HDMI อันนี้ Display คือสวยจัดเลย ผมให้คะแนนไว้ 9.8 คะแนนอะใบเนี้ย นี่คนทักมาเยอะเลยนะ อ้าว อันนี้เป็น Display ใส่ไม่ได้ งั้นก็เว้นไว้1ช่องแล้วกันนะครับ เอ๊ะ หรือมี เดี๋ยวไปดูอีกที อึ๊บ ไม่มีหมดแล้ว อยู่กับผมได้แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ไม่นานออกเลย แต่ผม test คุ้มแล้วแหละ test หลายหลายคลิปอยู่ ตอน test นี่ได้เล่นไปด้วยอ่ะมันเลย อ่ะ ตอนลงขายเขียนว่าไม่มีกล่องนะ แต่คราวเนี้ย เดินไปเดินมานะ รื้อไปรื้อมาเจอกล่องนี้มาก็จัดกล่องให้เลย เป็นบล็อกโฟมอย่างหนา ถึกๆ คัดสรรสินค้าแล้วเพื่อคุณ Dominating the game ขอบคุณมากนะครับ คือใช้งานยาวๆไปเลย เล่นกันเพลินๆไปเลย เกมไหนมี FSR 3 frame gen นี่บอกเลย frame rate พุ่งเลย ไม่ใช่แค่ frame rate นะ frame time ก็ดีด้วยนะ ดีทั้ง frame rate และ frame time ผมพยายามยัดให้มันเข้าไปใน ทุกซอกนะ เพื่อการกันกระแทกนะ ยัดเข้าไป ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็ขอบคุณท่านที่รับ Ryzen 7 5700 X 3D ไปด้วย แล้วก็ ท่านที่รับ RX 6600 XT 5700 XT ขอบคุณทุกๆคนเลยครับ ผมก็ จะตั้งใจแสวงหาของมา ตรวจสุขภาพอย่างดี แล้วก็แพ็คให้ แข็งแรงที่สุดนะ เท่าที่ทำได้นะ เพื่อคุณลูกค้าได้ของดีไปเล่นไง แล้วถ้าเล่นเสร็จอยากมาเล่นกับผมก็เชิญเลยครับ อ่ะ เราจะปิดผนึกด้วย นี่ จึ๊ก ดูดิ กล่องมีฝุ่น ปื๊ด ลบฝุ่นหน่อย กล่องนี้อยู่มากับผมนานแล้ว อยู่ดีก็โผล่มา อ่ะ ปิด คราวนี้แข็งแกร่งเลย ซีนไปก่อนหนึ่งรอบ ผนึกมาร ไสยเวท อ่ะ แต่พักหลังเนี้ยผม เทสการ์ดจอใบหนึ่งผมว่าผมใช้เวลานานมากเลย ประเด็นคือมันเป็นความอยากรู้ของตัวเอง แต่มันกลายเป็นแบบว่าเทสช้าลง เพราะว่า สมมุติว่า 2070 มาใช่ป่ะ เราก็อยากรู้มันวิ่ง Arc Raiders ได้เท่าไหร่ แล้วก็มา test Arc Raiders ก็ต้องอยากทำ quest อีก ก็เลือก quest ทำ เอา Chat GPT มาแปล quest ก่อนว่า quest นี้ให้ทำอะไรฮะ แล้วก็ลองภาพ เปิด FHD 3 Frame Gen บนการ์ดจอ NVIDIA บ้าง ใช้ NVIDIA DLSS บ้าง ปรับ Preset Overall Quality นู่นนี่นั่นใช่ไหม หรือจะเล่นทัน อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ในรูปแบบมันจะมีรูปแบบ Transformer กับ เอาลืม กับ C อะไรวะ C อะไรไม่รู้ลืมแล้ว นั่นแหละ แล้วก็ยังมี test เสร็จก็จะมีเกมอื่น อย่างตอนนี้ก็มี Banisher ใช่ไหม ที่เล่น ก็ใครรู้อีก ก็ต้องมา test Banisher อีก พอ Banisher อีกก็มี The Last of Us อีก มันก็เลยกลายเป็นแบบ ไม่รู้จะยังไงแล้วก็ใบหนึ่งใช้เวลาทำนานมากนะครับ ในการทดสอบ แล้วยังมี Guardian of the Galaxy อีก คือมันอยากเล่นไปด้วยไง แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้ครับ .a2 อันนี้คือ ก็รู้อยู่แหละบางทีว่าเฟรมมันได้อยู่แล้ว แต่ตอนหลังก็ดีหน่อย เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ ผมก็ล็อกมันที่ 120 เฟรม ใช่ป่ะ ผมกลัวภาพฉีกขาด แต่ตอนนี้ผมช่างมันแล้ว ผมปลดล็อก frame rate เลยใน .a ว่าถ้าเอาการ์ดที่แรงแรงเกิน 120 เฟรมอ่ะ เอามาเล่น Dot อ่ะ ก็ปล่อยให้มันเกินไปเลย เออ นั่นแหละ แล้วก็เรื่องความ smooth แต่ก่อนนะ .a มันทำยาก จะทำให้พลังของการ์ดจอ run ออกมาแล้ว ผมเก็บภาพออกมาได้ smooth ที่สุด เอ้ยมันจะดูไม่ละมุนตา แต่ตอนนี้ทำได้แล้ว แต่ทำยังไงจำไม่ได้นะ แต่ทำไปแล้ว แล้วมันก็โอเค ตอนนี้มันก็ดู .a ก็จะดูแบบ ไม่ตะขัดตะขวงตาคุณจะเห็น FPS แล้วก็ frame time ให้วิ่งเห็นแล้วก็ภาพก็ออกมาละมุนด้วยแต่ .a นี่มันเอามา test เพราะว่ามันอยากเล่นไง แต่มันไม่ใช่เกมไม่กินเลยนะ .a มันก็กินบ้างนะ ไม่ใช่ไม่กิน ก็โอเคอยู่นะ ที่เกินจาก 120 ก็คือพลังงานให้เห็นกันว่ามันเกินได้เท่าไหร่ แต่มันก็กินนะ ปรับสุดอะ มันก็กินอยู่นะ ก็ลองดูครับคน ผมก็ test ไปเรื่อยๆแหละ เอ๊ะแต่ที่เห็นเล่น .A แล้ว เกิน สัก104ขึ้นมาเลย FPS นี่ มีไหมวะ ต้องไปดูซ้ำแต่คิดว่าน้อยอ่ะ เพราะว่าเล่นที่ 2K ด้วยนะ ห่อไปอย่างแน่นหนา มีคนมาถามบน YouTube บอกใบเนี่ยการ์ดซ่อมหรือเปล่า งงเลย ไม่ได้ซ่อมนะครับ การ์ดใหม่เอี่ยมอ่องขนาดนี้สวยงานดีเลย ไม่ได้ซ่อมนะครับ การ์ดดีๆเนี่ยแหละ ของดีๆเลย โอ้โห เตรียมเดินทาง รอรับได้เลยครับ ก็การ์ดมันแรง การ์ดมันของค่ายแดง ใช้เล่นเกมทั้งวัน ไก่หน้าหนาว เอาการ์ดจอมาเล่นแล้วผิง ความ อบอุ่นของการ์ดจอทั้งวัน ขอบคุณกล่องใบไม้ด้วย ใช้ดีเหลือเกิน เนื้อแน่น เนื้อหนา กล่องแข็งแรง ต้องกล่องใบไม้ thank you ใช้ดีจริงๆ บอกเลย เสร็จแล้ว เรียบร้อย น้อง RX 9070 XT อีกบายแล้ว ขอบคุณที่รับชมมากจ้า